เนื่องจากเราเล่นบาปกันไปแล้วเราจะเล่นแบบชิวๆชิวๆวันนี้ดีกว่า เออเนี่ยแหละหาเพื่อน เพราะว่าตัวใหญ่มันดูแบบทีเดียวไม่ค่อยเข้าใช่ไหม เอ้าโดนปาดอีก
No, no, it won't be like this. How did you find me? How did you find me? I is the king of the sea.
ประมาณเท่าไหร่เจ็ดร้อยนะคะ หนึ่งก็แบ่งเก็บไปแล้ว อยากตีตัวใหญ่แบบชิวๆไง จะได้ชิวไหมวะเนี่ย
No, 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 it won't be like this.
แต่เล่นห้องนี้มันก็ดันไม่ได้ไง
No, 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 it won't be like this.
โอ้ตัวเล็กยังดูเข้ายากเลยวะ
How did you find me? That's not what a gentleman
ไม่เลย เอ้ย
No, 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 it won't be like this.
ไม่เข้าเลย
How did you find me?
ตายแล้ว ไม่ work ว่ะ ลองไปดันค้อนดูดีกว่า ถ้ามันจะแรงหนักเราก็ดันไปค้อนดีกว่า
I is the king of the sea. The king of the
ยังไงก็เล่นห้าเท่ากันอยู่ดีอะ อย่างน้อยห้องนี้ก็ดันค้อนได้ไม่มีคนแย่ง
How did you find me?
อืม ไม่มีเข้าเลยจ้า ตัวละทียัง work อยู่ไหมเนี่ย
I is the king of the sea.
เอ้า ตีผิด
How did you find me?
เราเล่นชิวไปปะวะ เราเคาะรัวแบบแม่งไม่เข้าเลยเนี่ย ตายแล้ว แบบนี้ก็แย่สิครับ ไม่เข้าไม่รอดแน่เลยน่าจะหมดว่ะ มาทรงเนี้ย ตึงไม่ไหว โห
How did you find me? I is the king of the sea.
เหลืออยู่ร้อยเดียว เอาจริงถ้าไม่ฟุกเข้าตัวใหญ่ก็คือไม่รอดนะคะ ไม่ต้องหวังได้อะไรนะ กลับขึ้นไปให้ได้ก่อนเจ็ดร้อยอ่ะ ดีนะแบ่งมาโหวันนี้ตึงหนักเลย ตึงหนักเลยลูกพี่
I is the king of the sea. I is the king of the sea.
อ่าไม่เข้าซะแล้ว โอ้ไม่น่ารอด ไม่รอดแน่ๆ มีหน้าดันด้วยนะ <laughs>
I is the king of the sea.
เข้าให้ไหมล่ะ เข้าสิ ไม่เข้า เราพึ่งอะไรได้บ้าง โชะไม่เข้า โอ้ยเล่นอะไรอะละแข็งเหลือเกินว่ะ โอ้โห
รายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย